งั้นเวลาเราทำงานหรือเรียนหนังสือก็ตาม พยายาม ปล่อยวางความคิดคำนึงถึงคนอื่น ไม่ว่าเขาจะมาชมหรือเชียร์ก็ตาม ให้ใจเราอยู่กับงานจริงๆแต่เวลาเรียนหนังสือนี่มันก็มีปัญหาอย่างหนึ่งนะก็คือว่า มันเหมือนกับมีคู่แข่งด้วย มันไม่ใช่แค่มีคนชมหรือคนเชียร์ที่บ้านอย่างเดียวแต่ว่ามันมีคู่แข่งในห้องด้วย พอไปคิดถึงคู่แข่งแล้วมันก็ทุกข์เหมือนกันนะ อันนี้ก็อยากจะให้ฟัง เรื่องของเด็กคนหนึ่ง ที่ประเทศอเมริกาเนี่ยมันจะมี ที่เรียกเป็นประเพณีก็ได้คือประเพณีแข่งขันสะกดคำภาษาอังกฤษเนี่ย เวลาเอ่ยคำคำนี้ออกมา จะมี2พยางค์3พยางค์4พยางค์5พยางค์ก็แล้วแต่ คนที่เข้าแข่งขันเนี่ยจะต้องสามารถสะกดคำได้ถูกต้อง ประเพณีนี้มีมา 70-80 ปีแล้วแล้วก็ มีนักเรียนเข้าแข่งขันในปีหนึ่งนี่หลายสิบล้านคนทั่วประเทศอเมริกา เขาชื่อว่า Spelling Bee Bee นี่คือผึ้ง เปรียบเหมือนกับว่าเด็กเหล่านี้เหมือนกับผึ้งที่เก็บสะสมคำเอาไว้อยู่ในหัว พอพูดปั๊บก็สะกดมาได้ทันที เมื่อสัก2 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีการประกวดรอบสุดท้ายจาก10 กว่าล้านคนเขาก็คัดมาเหลือแค่10 คนแล้วก็มีการถ่ายทอดทางโทรทัศน์ จัดแข่งขันในห้องประชุมใหญ่คนเป็นพัน ปีนั้นเนี่ยก็มีตัวเก่งคนหนึ่งชื่อว่าซามี ส่วนใหญ่คนที่เข้าผ่านรอบคัดเลือกได้นี่มักจะเป็นเด็กต่างด้าวหรือว่าเด็กลูกผสมนะหรือบางทีก็เป็น เด็กจากทวีปอื่น เป็นอินเดียบ้างเป็นจีนบ้างเกาหลีบ้าง ปีนั้นก็มีซามีนี่ก็เป็นตัวเก่งอันดับหนึ่ง แล้วก็ตัวเก่งอันดับสองตัวเต็งนี่อันดับสองคือราชีฟ พ่อและแม่ก็เป็นแขกแล้วแต่ว่ามาเกิดในอเมริกา สามีตัวเต็งอันดับหนึ่งราชีฟเป็นอันดับสองแต่ปรากฏว่า สามีเนี่ยพอมาถึงคำคำหนึ่งเนี่ยตกรอบสะกดผิดไปตัวหนึ่งก็ตกรอบ ราชีฟก็เลยได้มาเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่ง ก็เป็นความฝันของเขาเพราะว่าเขาแข่งมาหลายปีแล้ว ก็มีนักข่าวก่อนที่จะถึงรอบตัดเชือก ว่าใครจะเป็นแชมป์ก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ราชีฟว่าดีใจไหม ที่สามีตกรอบ เพราะสามีนี่คือตัวเต็งอันดับหนึ่งเลย ราชีฟบอกว่า ไม่เลยครับไม่ดีใจเลยครับ เพราะว่าผมแข่งกับคำผมไม่ได้แข่งกับคน พอพูดอย่างนี้เข้าคนทั้งห้องประชุมก็ตบมือกันสนั่นเลย แข่งกับคำไม่ได้แข่งกับคน คือเขาไม่ได้มองว่าสามีนี่เป็นคู่แข่งเลย เพราะว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยคือว่าทำไงถึงจะปลุกปล้ำกับคำที่มันยากๆนี่ให้มันถอดรหัสออกมาให้ได้ เขาไม่ได้คิดว่าเขาแข่งกับคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นคำพูดที่มัน กระทบใจผู้ชมมากเพราะผู้ชมเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นี่มักจะมอง คนอื่นเป็นคู่แข่งเวลาทำงานนี่ก็จะเห็นคนอื่นเป็นคู่แข่งตลอดเวลา แต่สามีเขาไม่เป็นอย่างนั้น เขาไม่สนใจคนอื่นเลยเขาสนใจแต่ว่าไอ้คำแต่ละคำที่ออกมานี่มันจะสะกดยังไง เมื่อทำเช่นนี้เนี่ยเขาก็เลยไม่มีความรู้สึกดีใจที่เพื่อนตกรอบ อันนี้เนี่ยเป็นมุมมองที่สำคัญมากเพราะเวลานี้ เราทำงานเนี่ยหรือเรียนหนังสือเนี่ย เราก็จะมองคนอื่นเป็นคู่แข่งตลอดเวลา แล้วเราก็มีความทุกข์ และในใจเราก็คอยแช่งให้เขามีอันเป็นไป อยากจะให้เพื่อนนี้สอบได้ไม่ดี เพื่อที่เราจะได้เป็นที่หนึ่ง หรือว่าอยากจะให้เพื่อน มีอุปสรรคในการทำงานเพื่อว่างานของเราจะได้ โดดเด่นกว่าคนอื่น มันจะมีความอิจฉาริษยา และมันจะมีจิตที่เป็นอกุศล ตามมาคือขอให้เขาเจ๊งขอให้เขาลำบากขอให้เขามีอันเป็นไป ถ้าจิตเช่นนี้มันก็จะทำให้สั่งสม ความคิดที่ไม่ดีเอาไว้ และพอเขาได้ดีเราก็ทุกข์นะ ทั้งที่เราควรจะยินดีเพราะเขาเป็นเพื่อนเรา แต่ว่าเขาได้เลื่อนตำแหน่งมากกว่าเลื่อนขั้นมากกว่าเราก็ทุกข์ เพราะตลอดเวลาเราคิดว่าเราแข่งกับเขา แต่ว่าอย่างราชีฟนี่เขาไม่รู้สึกหวั่นไหวเลยเพราะว่า ในใจตั้งแต่แรกเขาไม่ได้คิดว่าเขาแข่งกับใครอยู่แล้วเขาไม่ได้แข่งกับคน เขาแข่งกับคำไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นคติในการทำงานที่สำคัญมาก และเป็นคติในการดำเนินชีวิตด้วย